สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องWAWA beauty ค่ะ วันนี้พี่ต่ายจะพามาดูวิธียืดผมที่หยิกและฟูมากในแบบของพี่ต่ายนะคะ ก็จะเห็นว่าเห็นไหมคะ ฟูมากเลยหยิกมากนะคะ แล้วตรงปลายนี่ก็จะเสีย แห้งเสียมากผ่านการทำสีมาเยอะนะคะ อันดับแรกนะคะพี่ต่ายก็จะแบ่งผมก่อนนะคะก็จะใส่ตรงแบ่งหรือไม่แบ่งก็ได้นะคะเพราะเราใส่ทรีทเมนต์นะคะ กันผมที่มันเสียนะคะไม่ให้มันช็อตนะคะ ทาแค่ตรงปลายตรงที่ผมแห้งเสียเท่านั้นนะคะ เพราะข้างบนนี้ผมที่มันยาวออกมาที่มันขึ้นใหม่นี่ผมยังแข็งแรงอยู่นะคะ มีแค่ตรงปลายเท่านั้นที่มันเสียเนาะเราก็จะเซฟแค่ตรงปลายนะคะ ก็อย่าลืมนำลูกค้าไปล้างผมก่อนนะก่อนทำทุกอย่างต้องล้างผมก่อนนะทุกคน พี่ต่ายก็จะแบ่งผมเนาะ แบ่งเพื่อลงน้ำยายืดนะคะ พี่ต่ายก็จะลงเว้นโคนไว้แค่1 เซนเท่านั้นนะคะ เว้นโคนนิดเดียวนะคะเพราะว่าผมเขา ฟูมากก็หยิกมากนะคะ แต่จะลงไปด้วยแล้วก็นวดไปด้วยนะคะ พี่ต่ายลงแล้วก็เว้นตรงปลายไว้นะคะตรงปลายนี้พี่ต่ายยังไม่ได้ใส่น้ำยานะคะ ใส่แต่ช่วงโคนที่มันยาวออกมานะที่เป็นสีดำนะ ใส่ตรงนั้นก่อนแต่ช่วงปลายเนี่ยพี่ต่ายจะเว้นไว้ก่อน พี่ต่ายจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆให้ทั่วทั้งหัวก่อนนะคะ ทาไปนวดไปนะคะ นวดเพื่อให้น้ำยาทำงานได้ดีขึ้นนะคะให้น้ำยาซึมเข้าไปในเส้นผมได้ดีขึ้นนะคะ หลังจากที่พี่ต่ายลงน้ำยายืดทั่วทั้งหัวแล้วนะพี่ต่ายก็จะวนมานวดอีกรอบนะคะนวดให้ทั่วทั้งหัวเลยนะคะเพื่อช่วยให้น้ำยาทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาเรานวดน้ำยาก็จะซึมเข้าไปในเส้นผมได้ดีนะคะแล้วก็จะน้ำยาก็จะมีประสิทธิภาพทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะ สำหรับผมที่ไม่ได้หยิกมากนะคะไม่ต้องนวดก็ได้นะคะลงน้ำยาแล้วก็ทิ้งไว้เลยก็ได้แต่ถ้าผมที่หยิกแล้วก็ฟูมากขนาดนี้นะพี่ต่ายแนะนำให้นวดนะคะ เพื่อช่วยให้น้ำยาทำงานได้ดีนะเส้นผมเราก็จะคลายโครงสร้างได้เร็วนะคะ ค่อยๆนวดไปแบบนี้นะคะนวดเบาๆนะคะ ทำแบบนี้ให้ทั่วทั้งหัวเลยนะคะนวดให้ทั่วทั้งหัวเลยนะคะ เทคนิคสำคัญของพี่ต่ายคือการนวดนะคะทุกคนไม่มีอะไรนะแค่นวดนวดนวดนะคะ นวดนวดไปถ้ารู้สึกว่าน้ำยามันแห้งไปนะเราก็สามารถเติมน้ำยาลงไปอีกได้นะคะ เติมน้ำยาไปนวดไปนะคะ ทำแบบนี้เรื่อยๆให้ทั่วทั้งหัวเลยนะคะ หลังจากนวดทั่วทั้งหัวแล้วพี่ต่ายจะทิ้งไว้20 นาทีนะคะแล้วพี่ต่ายจะมา เติมส่วนปลายนะคะลงน้ำยาส่วนปลายนะ แล้วก็ทิ้งไว้อีก10 นาทีนะคะแล้วพี่ต่ายก็จะมาเช็คผมนะ หลังจากทิ้งเวลาครบ30 นาทีแล้วนะคะพี่ต่ายก็จะมาเช็คความยืดหยุ่นของเส้นผมนะคะ ว่าใช้ได้ยังนะคะ พี่ต่ายเช็คโดยการดึงเส้นผมขึ้นมาประมาณ 1-2 เส้นนะคะแล้วก็ ดึงให้ยืดนะคะดึงเบาๆนะคะยืดดูว่าเส้นผมยืดออกมาได้เยอะอย่างนะคะถ้ายืดเยอะแล้วไม่หดเข้าแสดงว่าใช้ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะพี่ต่ายก็ฉีดน้ำตรงปลายเส้นผมนะคะแล้วก็ใช้หวีๆนะคะเบาๆนะคะ หวีไปเรื่อยๆนะคะหวีให้ทั่วนะคะ แล้วก็ฉีดน้ำไปเรื่อยๆนะคะฉีดน้ำตรงปลายนะคะไม่ให้ผมมันติดนะคะ ค่อยๆหวีนะคะ ทำแบบนี้นะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ให้ครบทุกช่อนะคะครีมยืดค่อนข้างที่จะหนืดนะทุกคนเวลาหวีต้องระวังนะคะอย่าดึงแรงนะคะ ถ้าดึงแรงอาจจะขาดได้นะคะผมอาจจะขาดได้นะต้องค่อยๆหวีนะคะทุกคน ส่วนครีมยืดนะคะเคสนี้พี่ต่ายใช้ของชิเชโดนะคะทุกคน หลังจากที่หวีเสร็จนะคะเราก็นำลูกค้าไปล้างนะคะ ก่อนที่จะล้างนะคะให้ลูกค้านอนที่เตียงสระนะคะแล้วเราก็หวี ไปเรื่อยๆนะคะหวีสัก10 นาทีนะหวีลูกผมนะคะค่อยๆหวีนะคะหวีตรง ลูกผมด้านหน้านะคะให้มัน โดนน้ำยาไปด้วยนะคะหวีไปเรื่อยสัก10 นาทีนะคะแล้วค่อยล้างออกนะคะ แล้วก็ล้างเสร็จก็มาไดมารีดเพื่อจะลงน้ำยาโกรกต่อไปนะคะ เคสนี้ผมหยิกแล้วก็ฟูมากนะพี่ต่ายแนะนำให้รีดช่อบางๆนะคะ เน้นตรงส่วนโคนนะคะย้ำตรงส่วนโคนนะคะ ส่วนปลายเราไม่ต้องย้ำนะคะเราไม่ต้องเน้นเพราะว่าส่วนปลายเสียนะคะเราจะเน้นส่วนโคนเท่านั้นนะรีดให้ขึ้นเงานะคะ เวลารีดนะคะให้ยกตามแนวเส้นผมนะคะอย่ายกสูงเกินไปหรือต่ำเกินไปนะเพราะอาจจะหักได้นะทุกคน เสร็จแล้วมาลงน้ำยาโกรกต่อเลยนะหลังจากรีดเสร็จก็ลงน้ำยาโกรกนะคะทุกคน พี่ต่ายจะไม่ใช้กิ๊บนะคะพี่ต่ายทำงานคนเดียวนะพี่ต่ายจะ ใช้มือด้านหนึ่งจับช่อผมยกขึ้นนะคะอีกด้านหนึ่งก็ใช้แปรงนะคะ จุ่มน้ำยาทาตรงส่วนโคนก่อนนะคะ ทาตรงส่วนโคนให้ทั่วนะคะ แล้วก็ใช้ หวีที่อยู่กับแปรงนะคะ อีกด้านหนึ่งก็หวีนะคะ พี่ต่ายจะทาแนวนอนก่อนนะคะ หลังจากทาแนวนอนเสร็จ ทั่วทั้งหัวแล้วพี่ต่ายก็จะมาเก็บรายละเอียดแนวตั้งอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อเก็บ ในส่วน ผมบางเส้นบางจุดที่มันไม่ติดน้ำยานะที่มันยังไม่โดนน้ำยานะพี่ เราจะลงให้ละเอียดนะคะ ใครทำงานคนเดียวก็ทำวิธีนี้ได้นะทุกคน จะได้ไม่ต้องใช้กิ๊บหนีบเนาะ ตอนนี้ลูกค้ากำลังเข้าทรงนะคะ ไม่ต้องไปปลุกนะคะ หลังจากลงน้ำยาโกรกเสร็จนะพี่ต่ายจะทิ้งไว้ 15 นาทีนะคะ จากนั้นพี่ต่ายก็ จะใช้หวีหวีนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าตรงไหนมันติดก็ใช้น้ำยาใช้น้ำฉีดได้นะ แต่ถ้าไม่ติดก็ไม่ต้องฉีดนะคะ ค่อยๆหวีนะคะ หวีให้ทั่วทุกเส้นนะคะ ให้ทั่วทั้งหัวเลยนะ ก่อนนำลูกค้าไปล้างผมเนาะ หลังจากนั้นก็นำลูกค้าไปล้างนะก่อนล้างเราก็หวีอีกรอบนะคะหวีเบาๆที่เตียงสระนะคะหวีให้ลูกผมที่มันยังไม่โดนน้ำยานะคะให้โดนน้ำยาไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างให้สะอาดนะคะ สระด้วยแชมพูแล้วก็นวดด้วยทรีทเมนต์นะคะหรือใครจะ ทำสปาต่อได้เลยนะคะ หลังจากล้างเสร็จนะคะ ก็จะเห็นว่าผมตรงนะตรงดีมากเลยนะคะจากผมฟูๆก็กลายเป็นผมตรงไปเลยนะ ถ้าใครชอบยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเผื่อพี่ต่ายมีอะไรดีพี่ต่ายจะลง ให้ดูอีกนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ